สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนะครับนำเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์นะครับเป็นเหรียญ50 สตางค์ที่ออกใช้งาน ในช่วงรัชสมัยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2539 40 2544 2545 2547 และ 2548 นะครับ เหรียญเหล่านี้ก็ได้รับจากการที่เราไปซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าหรือร้านสะดวกซื้อนะครับก็จะทอนมานะครับ ก็เก็บรวบรวมไว้นะครับ ปีนี้นำ ครั้งนี้นะครับนำมาแยกปีพ.ศ. ก็ทำให้เห็นว่ามีได้หลายเหรียญก็เป็นเหรียญตัวติดหายาก นะครับลำดับต่างๆก็ว่ากันไปครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันตลอดมาครับผม สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับขอบคุณครับ